สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกระสังซาวด์V2 นะครับ คลิปนี้จะพาพี่น้องมาดูทีมงานของ ป.มะลิซ้อนครับ นึกว่าย้ายไปแล้วครับ ทีมงานชุดนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมครับ แต่ก็เปลี่ยนบ่อ จากอีกบ่อหนึ่งกลายเป็นอีกบ่อหนึ่งครับ เป็นบ่อที่สองครับ เดี๋ยวเราจะไปถามไถ่เขาดูกัน ห่างหายกันหลายวันแล้วครับ โอ้ ไม่น้ำใสแต่วะ ฮะ น้ำใสจังพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาดูเขาทำอะไรกัน ติดตั้งแตรหรือเปล่า ฮะ ทำอะไรดิ โว้ เอาได้วิ่งบ่นี่ แตรลั่นทุ่ง อ๋อ ใครจะย้ายเตอ รุยเฮ้ย เตอรุยเตอ ได้แค่นี้พอรุยวะดิ
พันกว่าแล้ว
นี่นะ อันนี้คันนี้ไม่ค่อยแรงหรอก แต่ลั่นครับ ดูท่อครับ ลั่นทุ่งแน่นอนครับ อันนี้เขากำลังโม <laughs> ถ้วยเดียวนี่ โอ้ ใส่ไฟ ไฟเทคเลย ดูช่าง ช่างใหญ่ เจ้าสิงห์ เจ้าแคท แคท แคทโอที เจ้าแคท โอ้ โอ้ ตาทำอะไรตรงนี้ <laughs> โอ้ ดูท่านผู้ชม โอ้ ลุยกัน ไม่รู้นะ มันก็ได้เว้ย กระเดาอยู่นะครับ มาดูไอ้สีม่วงนะครับ วิ่งกันสองคันว่ะไปแล้วครับตอนนี้ โอ้นี่คันแรงครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับไอ้ ซู เจ้าอะไร เจ้าแคท นำทีมโดย ปอบลิซอน น่าจะยังไม่เสร็จนะครับตอนนี้ เครื่องนิ่งกิ๊กเลย ไอ้คันนี้ก็จอดรอ ปล่อยแล้วครับ ปล่อยไปไหนนั่น ไปแล้วครับตอนนี้ ติดหรือเปล่าครับไม่รู้ ติดหรือเปล่า เอาลั่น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  มาดูเจ้านี้ครับ ไปแล้วครับตอนนี้ ไปแล้ว นู่ สงสัยน้ำมันจะหมดหรือเปล่าพี่น้อง น้ำมันหมดกัดนี่เลยนี่ จบข่าวเลยแหละ ตอนนี้กำลังเดินตามตูดเจ้าแคท 120ครับตอนนี้ ก็น่าจะจอดพักแล้วครับ เอาแล้วจะถึงบ่ สงสัยจะไม่รอดแล้วนี่ น้ำมันจะหมดแล้ว โอ้เครื่องนิ่งจริงเลยนู่น เรียบร้อย โอ้ ยังรอดเว้ย ยังรอดยังรอด ยังไปได้อยู่ครับพี่น้อง ยังไปได้ครับยังไปได้ ยังไปได้อยู่ <laughs> โอ้น่าอะไรนะเจอเลย
ใช้ทางเดียว
โอ้ใส่ทางเดียวเอง อันนี้หมดแล้วมั้งจอดแล้ว
เที่ยวแล้ว
อ๋อ หมดเที่ยวแล้วจะย้ายบ่อหรอ
ไม่ครับอีก2-3 วันครับ
อ๋อ อันนี้เสร็จแล้วสระนี่ โอ้ขุดไปขุดมา น้ำออกเฉยเลย นี่ครับ น้ำมันหมด จอดมาเลย ตอนนี้มีอยู่1 2 3 4 5 6 6 คันครับ6 คัน มา6 คันครับวันนี้ เอื้อหน่อย น้ำใสใช่ปะ เปิด อาบน้ำไม่สบายแล้วตอนนี้ เสร็จแล้วครับ สองสระ เรียบร้อยแล้ว ไอ้ตรงนี้น่าจะปลูกเป็นบ้านนะพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูช่างก่อน โอ้ ช่างนี่ก็ได้ <laughs> ใส่กระจกเยอะเท่ โอ้โห แต่งซิ่งแต่งสวยครับ กระจก อ๋อ เปลี่ยนกระจกใหม่ โอ้ จอดหมดแล้วนี่ตอนนี้ จอดพัก